สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนไวยากรณ์อือ นีอึน แล้วก็는 แล้วก็อือ รีอึล กกทาค่ะ จะเป็นยังไงเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ไวยากรณ์นี้นะคะ verb บวกอือ นีอึน กกทา อยู่ในรูปอดีตค่ะ ส่วน verb บวก는 것 같아 เป็นรูปปัจจุบันค่ะ แล้วก็ verb บวกอือ รีอึน 것 같아 เป็นรูปอนาคตค่ะ ทั้งหมดนี้มีความหมายว่าดูเหมือนว่าจุดๆๆค่ะ เป็นไวยากรณ์ลงท้ายประโยคที่ต่อจากคำกริยาที่พูดถึงสิ่งที่เราคาดคะเน โดยที่เรารู้เหตุผลที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นอยู่แล้วค่ะ เรามาดูรูปอดีตกันก่อนเลยนะคะ วิธีใช้ไวยากรณ์ verb ไม่มีตัวสะกดใช้นีอึนกอดกาทาค่ะ ส่วน verb มีตัวสะกดใช้อึนกอกาทาค่ะ มาดูตัวอย่างเลยนะคะ 시험 잘 본 것 같아요 ต่อไปมาดูรูปปัจจุบันกันเลยค่ะ ถ้าเป็นรูปปัจจุบันนะคะ วิธีใช้ไวยากรณ์คือ verb บวก는 것 같아 ได้เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ 나 요리 나는 것 같아 แล้วมาดูรูปสุดท้ายกันเลยนะคะ เป็นรูปของอนาคตค่ะ วิธีใช้ไวยากรณ์คือ verb ไม่มีตัวสะกดใช้รีอึลกกทาค่ะ ส่วน verb ที่มีตัวสะกดใช้อึลกกทาค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ 비가 올 것 같아 เพิ่มเติมนะคะ ถ้าใช้กับคำวิเศษหรือซังแททงซาจะอยู่ในรูปอดีตกับอนาคตเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างค่ะ 승현은 슬픈 것 같아. 오늘 날씨 좋은 것 같아. เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมเอ่ย ต่อไปจะมานำเสนออะไรอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ 감사합니다 ขอบคุณค่ะ